ในตอนที่ 4 นี้นะครับเราจะมาทำการศึกษาหรือทำความรู้จักกับค่าใช้จ่าย หรือต้นทุนที่เกิดขึ้นจากการที่เราเอาเงินไปลงทุนในกองทุนรวม นะครับบางคนบอกโหยังต้องศึกษาอีกเหรอตอนที่แล้วก็ศึกษาข้อมูลไปตั้งมากมายนะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบอะครับยังไงซะเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรรู้นะครับเพราะว่า บริษัทกองทุนเนี่ยบลจ.ต่างๆไม่ได้เป็นบริษัทการกุศลนะครับเขาก็มีการเก็บค่าใช้จ่ายจากเราถ้าเราเข้าใจเรื่องค่าใช้จ่ายได้ดีนะครับเราสามารถเลือกกองทุนที่ระยะยาวแล้วจะเป็นประโยชน์กับเราได้จริงๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในตัวอย่างตอนนี้เราจะเห็นว่าการเลือกกองทุนได้ดีหรือถูกต้องเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบให้เงินเราโตได้ต่างกันเป็นหลักแสนหรือหลักล้านได้เลยนะครับในระยะยาวๆนะครับแล้วก็เรื่องต้นทุนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นอะไรที่คนไทยสนใจน้อยนะครับสิ่งที่เราสนใจก็มักจะเป็น part ของค่าใช้จ่ายที่ไม่ค่อยมี impact มาก ลองดูครับว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับค่าใช้จ่ายของกองทุนรวมเนี่ยผมคลี่ออกมาให้ดูแบบให้เห็นทั้งภาพรวมเป็นระบบอย่างนี้นะครับมันจะมีค่าใช้จ่ายในปีกซ้ายปีกขวาตรงนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เก็บจากผู้ถือหน่วย นะครับเก็บจากผู้ถือหน่วย ที่ต้องเรียกว่าเก็บจากผู้ถือหน่วยเนี่ยก็คือ ตอนที่เราซื้อเนี่ยเราจะสัมผัสหรือรู้สึก รู้ตัวว่าโดนหักเงินไปจริงๆนะครับอันนี้เรียกว่าเก็บจากผู้ถือหน่วยอีกตัวเรียกว่าเก็บจากกองทุนนะครับตัวที่เก็บจากกองทุนนี่แหละที่คนไม่ค่อยให้ความสำคัญนะครับเพราะเวลาที่เงินเข้าไปอยู่ในกองแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเงินเราไม่ได้เข้าไปอยู่ฟรีๆนะครับทุกๆวันเนี่ยบลจ.หรือผู้จัดการกองทุนก็จะค่อยๆทยอยตัดจ่ายค่าใช้จ่ายไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเราอยู่กับเขานานเขาก็เก็บรายได้จากเราไปเยอะนะครับรายได้มาจากไหนก็แบ่งไปจากเงินของเรานั่นแหละครับ นะครับตัวนี้แหละที่มี impact มากนะครับแต่ว่าเราเริ่มจากตรงปีกซ้ายปีกขวาก่อนครับว่า ปีกซ้ายเนี่ยคือค่าใช้จ่ายที่เราต้องเสียครับเมื่อจะไปซื้อกองทุนนะครับก็จะมี2แบบด้วยกันปกติแล้ว2แบบนี้จะไม่เกิดพร้อมๆกันนะครับก็คือถ้ามี front end หรือค่าธรรมเนียมขายเนี่ยก็จะไม่มี brokerage fee นะครับหรือถ้ามี brokerage fee ก็จะไม่มี front end นะสองตัวนี้ต่างกันยังไง ต่างกันหลักๆอยู่ที่ว่าเงินที่เก็บเอาไปทำอะไรครับ อย่างถ้าเป็น front end fee เนี่ยซึ่งกองทุนยุคใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เก็บ front end fee หมดนะครับเงินที่เก็บไปเนี่ยเก็บไปเป็นรายได้ของบลจ.ทั้งหมดเลยนะครับหมายความว่าอย่างกองไหนเก็บ front end fee 1% เนี่ยเวลาเราไปซื้อ100บาทนะครับ1บาทจะถูกหักให้เป็นรายได้ของบลจ.นะครับบลจ.ก็จะเอา1บาทเนี่ยไปเป็นกำไรของตัวเองหรือเอาไปแบ่งให้กับตัวแทนขายก็แล้วแต่เขาจะทำนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเราเสียเต็มๆ 1% นะครับแล้ว brokerage fee ล่ะต่างยังไงมันก็เสียเหมือนกันไม่ใช่เหรอ คำตอบก็คือเสียครับแต่ว่าเสียแต่เป็นการเก็บเข้าไปในกองทุนคือไม่ได้เข้าบลจ.ไม่ได้เข้าไปที่ตัวแทนขายนะครับเงินตัวนี้จะถูกหักจากเราเอาไปใส่ไว้ในกองทุนนั่นแหละ นะครับถามว่าเอาไปใส่ไว้ทำไม ใส่ไว้เพื่อ spare หรือสำรองไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการทำธุรกรรมที่เกิดจากเราเป็นคนสั่งนั่นแหละครับตัวอย่างเช่น เราไปสั่งซื้อกองทุนหุ้นนะครับในทางปฏิบัติก็คือเวลาเงินเราเข้าไปเนี่ยผู้จัดการกองทุนก็ต้องเอาเงินเราไปซื้อหุ้นใช่ไหมครับดังนั้นการเก็บ brokerage fee จากเราเอาไว้เนี่ยมันก็เหมือนกันเงินส่วนหนึ่งเอาไว้ว่าถ้าผู้จัดการกองทุนจะต้องไปซื้อหุ้นเนี่ย จะได้เอาเงินส่วนที่หักไว้เนี่ยไปเป็นค่าคอมมิชชั่นในการเทรดหุ้น นะครับซึ่งข้อดีของการเก็บเข้ากองเนี่ยมันมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือปกติแล้วเนี่ย fund manager มักจะไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายที่เก็บไปจนหมดหรอกครับมันก็จะมีบางส่วนที่เหลืออยู่ในกองพอเหลือในกองเนี่ยผลก็คือมันก็จะกลายเป็นผลตอบแทนของ investor ของผู้ถือหน่วยทุกคนที่อยู่ในกองนั้นนะครับ2ตัวนี้เก็บเหมือนกันแต่ เอาไปใช้ต่างกันนะครับตัวนึงยังเป็นประโยชน์อยู่บ้างส่วน front end นี่ก็เก็บเข้าบริษัทเป็นรายได้ของธุรกิจไปเต็มๆนะครับส่วนขาออกเนี่ยคู่กับ front end ก็จะมีคำว่า back end นะครับ back end ในไทยเนี่ยเราแทบไม่เห็นกองไหนเก็บ back end นะครับส่วนใหญ่ถ้าจะมี back end ก็เป็นการเก็บในลักษณะ ที่เป็นการปรับมากกว่าก็คือถ้าเกิดบางกองเนี่ยมันเป็นกองที่เขาอยากให้ลงทุนระยะยาวเนี่ยเขาก็จะเขียนเงื่อนไขตั้ง back end เอาไว้ครับว่าถ้าเราขายก่อนภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยเช่นขายก่อน2ปีเขาจะชาร์จ back end อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ว่าในเคสธรรมดาเนี่ยผมไม่แทบไม่เคยเห็นกองไหนเก็บ back end นะครับแต่ขาออกเนี่ยมันก็จะมี brokerage fee เหมือนกันปกติเวลามี brokerage fee ขาเข้าก็จะมีขาออกอยู่คู่กันนะครับ อันนี้คือตัวที่เราเสียไปแบบชัดเจนว่าเสียนะครับส่วนตัวที่เป็นแท่งตรงกลางเนี่ยที่เขียนว่าเก็บจากกองเนี่ยตัวนี้เราไม่ค่อยเห็นมันมีอะไรบ้าง มันมีสิ่งที่เรียกว่าค่าธรรมเนียมการจัดการหรือว่า management fee นะครับตัวนี้ก็คือค่า fund manager ค่าฝีมือค่าทักษะนะครับค่าธรรมเนียมผู้ดูแลผลประโยชน์หรือว่า trustee fee นะครับถามว่าทำไมต้องมีผู้ดูแลผลประโยชน์ก็ต้องเล่าให้เห็นโครงสร้างของกองทุนรวมหน่อยนะครับว่า จริงๆแล้วกองทุนรวมเนี่ยทรัพย์สินหุ้นเงินสดตราสารหนี้เนี่ยไม่ได้เก็บอยู่ที่บลจ.นะครับเพราะว่าถ้าเก็บเนี่ย เราเป็นผู้บริหารเองแล้วเป็นคนดูแลสินทรัพย์เองด้วยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทุจริตได้ นะครับดังนั้นกฎหมายเนี่ยจึงระบุว่า Fund Manager เนี่ยมีหน้าที่แค่บริหารจัดการแต่ว่าสินทรัพย์เนี่ยต้องเอาไปเก็บไว้กับมือบุคคลที่3บุคคลที่3ในที่นี้แหละครับคือ trustee หรือว่าผู้ดูแลผลประโยชน์นะครับเขาก็จะคอย เก็บทรัพย์สินไว้ให้คอยสอบทานยอดเงินต่างๆว่าตรงตามที่บลจ.ทำบัญชีมาไหม นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับจึงต้องมีการเก็บด้วยนะครับส่วนต่อไปก็คือค่าธรรมเนียมนายทะเบียนหรือว่า registrar fee นะครับเวลาเราซื้อกองทุนเนี่ย มันก็จะมี operation ที่ต้องเก็บบันทึก record ของเรานะครับมีการเก็บบันทึกจำนวนหน่วยว่ากองนี้มีหน่วยเท่านี้เป็นของใครบ้าง เวลามีภาระทางภาษีต่างๆต้องหักณที่จ่ายต้องอะไรต่างๆเนี่ยนายทะเบียนจะเป็นคนทำนะครับนายทะเบียนที่ทำเนี่ยเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันก็จะเรียกเก็บจากกองไปด้วยนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่น ในบางเคสอาจจะมีค่าธรรมเนียมในการพวกส่งเอกสารอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นข้อบังคับทางกฎหมายเนี่ยก็อาจจะสามารถมาชาร์จเอาจากกองได้ นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่เขียนไว้ในหนังสือชี้ชวน นะครับ หลักๆแล้วเนี่ย 3-4 ตัวนี้รวมกันเนี่ยเราจะเรียกว่าค่าใช้จ่ายรวม ซึ่งถ้าไปถามฝรั่งเนี่ยเขาจะรู้จักดีเขาจะเรียกตัวนี้เลยว่านี่คือ total expense ratio หรือว่า TER นะครับ total expense ratio เนี่ยเป็นตัวเลขที่เอาไว้ดูแบบเร็วๆเลยว่ากองเนี้ยเราโดนชาร์จเนี่ยต่อปีเท่าไหร่ นะครับ หลักๆจะมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่ตอนซื้อและตอนขายกับส่วนที่ถ้าเราอยู่ในกองเนี่ยเราจะถูกทยอยเก็บไปทุกวันนะครับ ผมลองวิเคราะห์กองจริงให้ดูนะครับ ว่าเขาเก็บค่าใช้จ่ายกันยังไง เริ่มจากกองประเภทแรกครับ ประเภทแรกเนี่ยเอากองประเภทที่ brokerage fee มาให้ดูนะครับ สังเกตนะครับว่าเขาจะเขียนตรงนี้ครับว่าค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยเนี่ยสังเกตว่าค่าธรรมเนียมขายหรือว่า front end เนี่ยไม่มีนะครับ ดังนั้น front end จึงไม่มี back end ไม่มีนะครับ แต่ว่าจะมีการเขียนอย่างนี้ครับว่าค่าใช้จ่ายในการซื้อขายหลักทรัพย์ เก็บอยู่ที่ 0.1% นะครับ ก็จะโชว์ตรงนี้ครับ 0.1 0.1 แสดงว่าเวลาซื้อ 100 บาทเนี่ยเราจะถูกหักไว้ 10 สตางค์นะครับ เพื่อจ่ายเป็น brokerage fee เวลาขาย 100 บาทเราจะถูกหักไว้ 10 สตางค์นะครับ ไอ้คำว่าถูกหักเนี่ยมันจ่ายยังไงเหรอ เราต้องแยกเงินเป็น 2 ก้อน จ่ายให้กับแบงก์จ่ายให้กับบลจ.เหมือนกับเวลาที่เราไปทำธุรกรรมบางอย่างที่ต้องแยกจ่ายค่าธรรมเนียมไหมคำตอบคือไม่ต้องนะครับ กระบวนการเก็บเนี่ยมันจะฝังรวมอยู่ในขั้นตอนการซื้อขายเลย โดยค่าธรรมเนียม brokerage เนี่ยมันจะไปสะท้อนอยู่ใน NAV ที่เป็นราคา bid กับ offer ครับ ลองสังเกตกองนี้นะครับ กองนี้เนี่ย NAV คือ 84.1398 นะครับ แต่ เวลาที่เสนอขายอะครับ เวลาเสนอขายคือเขาจะขายให้กับ Investor เนี่ยเขาขายที่ราคา 84.2240 นะครับ คือขายแพงกว่า NAV อะครับ ถามว่าไอ้ส่วนต่างตรงนี้แหละครับ มันจะสะท้อนไอ้ค่า brokerage 0.1% ผมลองคำนวณให้ดูให้เห็นภาพนะครับ ดูนะครับ ผมเอาราคาเสนอขายเนี่ย 84.2240 ตั้งนะครับ ลบด้วยราคา NAV คือ 84.1398 ส่วนต่างประมาณสัก 0.0842 บาทเนี่ยลองดูนะครับ ผมเอาไปหารตัว NAV หาร 84.1398 คูณ 100 คำตอบที่ได้ออกมาจะ 0.10 เห็นไหมครับ เป็นค่าเดียวกันกับ brokerage fee เลยนะครับ นั่นคือวิธีการเก็บค่าธรรมเนียมตัวนี้เขาไปสะท้อนในราคา offer เรียบร้อยแล้ว นะครับ เช่นกันเวลารับซื้อคืนเนี่ย แทนที่จะรับซื้อคืนที่ราคา NAV คือ 84.1398 เนี่ย ก็จะได้เงินแค่ 84.0557 คือได้น้อยกว่าที่ควรจะได้นะครับ ก็เพราะมีการหัก brokerage fee 0.1% แล้วเช่นกัน นะครับ ส่วน อันนั้นคือตอนซื้อตอนขายนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายรวมเนี่ยสังเกตนะครับ ก็จะมี management fee 0.75ผู้ได้ผลประโยชน์ 0.0321 นะครับ นายทะเบียน 0.0997 other fee ไม่มีเขียนแต่ว่าบอกว่าจะเก็บตามที่จ่ายจริงนะครับ รวมแล้วเนี่ย total expense ratio TER เนี่ยเท่ากับ 0.8818 นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของค่าธรรมเนียมนะครับ กองลักษณะนี้ที่เป็นมี brokerage fee เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดกับกองทุนประเภทที่เราเรียกว่า index fund หรือว่า passive fund นะครับ เป็นกองที่บริหารเพื่อเลียนแบบดัชนีนะครับ นี่คือตัวอย่างประเภทแรก ประเภทที่2นะครับ คือเป็นประเภทที่มี front end fee มี front end fee ลองดูนะครับ ตรงค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยเนี่ย เขาจะเขียนว่ามีค่าธรรมเนียมการขาย 1%นะครับ นี่คือ front end นะครับ ค่าธรรมเนียมการขาย รับซื้อคืนไม่มีก็คือ back end ไม่มีนะครับ ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนไม่มียกเว้นเห็นไหมครับ ยกเว้นกรณีสับเปลี่ยนเข้าเนี่ยผู้ลงทุนจะต้องชำระค่าธรรมเนียมขายก็คือต้องจ่าย front end ด้วย นั่นคือจะเข้าด้วยวิธีซื้อหรือสับเปลี่ยนเข้ามาเนี่ยสับเปลี่ยนจากกองอื่นเข้ามาเนี่ยก็เสีย front end 1%เหมือนกัน นะครับ ตอนออกไม่เสียอะไร ค่านี้มันมาสะท้อนใน NAV เช่นเดียวกันครับ ดูนะครับ NAV ของกองนี้แค่ 43.23 นะครับ แต่เวลาที่เสนอขายเนี่ยเขาเสนอขายที่ 43.6629 นะครับ คือขายแพงกว่า NAV นะครับ ผมลองเอามาคำนวณให้ดูอีกเช่นกันนะครับ เอา 43.6629 ก็คือราคาเสนอขายตั้งนะครับ ลบออกด้วย 43.2305 คือ NAV เนี่ย ได้ส่วนต่างมา 43 สตางค์นะครับ เอา 43 สตางค์เนี่ยหารด้วย NAV นะครับ คูณ 100 จะได้คำตอบมาคือ 1%นะครับ 1%นี่คือ front end นะครับ มันมีการเก็บค่าใช้จ่ายตรงนี้สะท้อนไปในราคา NAV เรียบร้อยแล้ว นะครับ ส่วนราคารับซื้อคืนทำไมเท่ากับ NAV เลย ก็เพราะว่า back end brokerage ขาออกไม่มี นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายรวมเนี่ยก็เอาค่าในตารางนี้ไปเติมครับ แต่ว่าสังเกตนะครับ Fund Fact Sheet นี้ของบลจ.แห่งนี้เนี่ย ก็เป็นการ report ตัวเลขแบบประเภทยังไม่เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ จริงๆ 1.75 เนี่ยเราไม่ได้จ่ายแค่ 1.75 นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น rate ที่ยังไม่รวม VAT หน้าที่ของบลจ.หรือหน้าที่ของพ่อค้าของผู้ประกอบการเนี่ยมีหน้าที่ต้องเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มแทนสรรพากรนะครับ ดังนั้นเขาต้องเก็บ VAT จากเราด้วย ผลก็คือแทนที่จะเป็น 1.75 เนี่ยมันจะกลายเป็น 1.8725 นะครับ ส่วน total expense เนี่ยแทนที่จะเป็น 2.02 เนี่ย มันก็ต้องรวม VAT เข้าไปด้วยนะครับ ก็พอดีอันนี้ total expense นี่เขา remark ไว้ว่ารวม VAT เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ 2.0277 นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของกองประเภทที่ 2 กองลักษณะนี้มักจะเกิดกับกองทุนหุ้นกองทุนต่างประเทศที่บริหารแบบ active นะครับ ก็คือมักจะมีการเก็บ front end นะครับ เหตุผลของการเก็บก็เพราะมองว่า front end เนี่ยเก็บให้ผู้ขาย เก็บให้บลจ.สาเหตุก็เพราะกองนี้ มักจะมีโครงสร้างมีเงื่อนไขมีข้อมูลที่ต้องอธิบายมาก ดังนั้นเขาก็มองว่าการเก็บ front end เนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าที่ให้บริการให้คำปรึกษาให้คำอธิบายไปนะครับ มันก็มี logic ที่จะเก็บนะครับ ประเภทสุดท้ายนะครับคือเป็นกองประเภทที่ไม่มีขาเข้าไม่มีขาออกเลยนะครับลองสังเกตดูนะครับค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่มีไม่มีไม่มีไอตัวที่มีก็ปัจจุบันก็ไม่เรียกเก็บนะครับ front brokerage จึงไม่มี back ก็ไม่มีนะครับ ลองดูค่าใช้จ่ายที่เป็น total expense ratio กองนี้ค่อนข้างต่ำนะครับ management fee 0.1 นะครับ ก็ตามข้อมูลนี้นะครับ มีข้อสังเกตนิดนึงว่าเวลาเราไปเจอกองที่เก็บค่าธรรมเนียมค่อนข้างต่ำแบบต่ำมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องระวังไว้หน่อยว่าวันหนึ่งที่เขาจะปรับขึ้นตัวนี้ก็ปรับได้นะครับเพราะว่าเขาเขียนเพดานไว้มากถึง 0.8 เนี่ยตอนนี้เพิ่งเก็บ 0.1 นะครับก็ต้องมีการรีวิวเอกสารพวกนี้อยู่เป็นระยะระยะ นะครับลักษณะของกองที่ ไม่มี front ไม่มี back ไม่มี brokerage เนี่ย NAV หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ดูนะครับ NAV ตัวนี้ 19.3761 ราคาเสนอขายจะแพงกว่า NAV อยู่ 0.0001 บาท ส่วนราคารับซื้อคืนเนี่ยจะเท่ากับ NAV เลยนะครับไอ้จุด0001 บาทนี่แหละเป็นตัวที่สร้างข้อพิพาทและทำให้เกิดการเข้าใจผิดมากมายนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะลูกค้ารายใหญ่ๆบางท่านนะครับบางท่านไปซื้อเนี่ยซื้อเป็นเงิน100 ล้านเนี่ยนะครับแล้วบอกว่าอ๋อนี่บลจ.บอกว่าไม่เรียกเก็บแต่ว่าเอาจริงมาแอบชาร์จจุด0001เนี่ย ถามว่าจริงๆแล้วบลจ.แอบชาร์จไหมคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับไม่มีเงินเข้าบลจ.ไม่มีเงินเข้าแบงก์สักบาทเดียวจากไอ้จุด0001ตรงนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นกลไกตามกฎหมายนะครับคือสำนักงานกลต.เนี่ยระบุไว้ว่าให้กองทุนทุกกองนะครับต้องบวกราคาเสนอขายเข้าไปด้วยจุด0001นะครับรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยมันก็เกิดจากการพยายามที่จะแก้ไขการปัดเศษตัวเลขบางอย่างในการคำนวณแล้วมันจะมีผลให้เวลาปิดกองแล้วเงินไม่พอคืนนะครับดังนั้นวิธีการแก้ก็คือว่า ก็คนที่จะมาซื้อกองเนี่ยก็ให้เขาจ่ายแพงขึ้นนิดนึงแล้วกันคือจุด0001 บาท นะครับซึ่ง Impact มันน้อยมากนะครับถ้าเป็นเงินหลัก10ล้าน100ล้านเนี่ยมันก็เป็น Impact หลักบาทเท่านั้นเองนะครับก็อันนี้ให้ทราบไว้เพื่อจะบอกว่ามันไม่ใช่ค่าธรรมเนียมนะครับอย่าไปว่าบลจ.เขานะครับเพราะอันนี้ตอบในฐานะคนที่ทำงานด้านนี้มาก่อนว่าเวลาอธิบายมันยากนะครับต้องเปิดประกาศกลต.ให้ดูนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับกองทุนก็จะมีประมาณ3แบบเนี่ยครับไอตัวอย่างแบบที่3เนี่ยก็จะเป็นเคสพวกกองทุนรวมตลาดเงินพวก Money Market อะไรต่างๆที่ ผลตอบแทนมันก็น้อยอยู่แล้วนะครับจะมาเก็บ front เก็บ brokerage ก็ตายพอดี นะครับ โอเคนั่นคือกองทุนเรื่องของในภาพรวมนะครับค่าใช้จ่ายแต่ว่าผมจะขอเข้าไปดูให้อธิบาย Impact ของค่าใช้จ่ายให้เห็นครับว่าเวลาเราจะเทียบค่าใช้จ่ายเนี่ย Impact ต่อการลงทุนระยะยาวเนี่ยมันขนาดไหนนะครับเริ่มจากค่าธรรมเนียมในการเข้าออกก่อนนะครับ ลองดูนะครับค่าธรรมเนียมในการเข้าหรือในการซื้อเนี่ยที่เก็บเมื่อซื้อเนี่ยผมให้ดูตัวอย่างนะครับว่าเราลงทุน100,000 บาทนะครับตีว่าได้ผลตอบแทนสุทธิเนี่ย 12% ต่อปีสมมติว่าเป็นกองหุ้นเลยนะครับเป็นกองหุ้นถือไปเรื่อยๆเนี่ยจะได้ 12% ต่อปีนะครับลองสังเกตนะครับเมื่อซื้อเนี่ยถ้าเป็นกองที่ไม่เก็บค่าธรรมเนียมตอนซื้อเนี่ย100,000 บาทก็จะเข้าไปในพอร์ต100,000 บาทเลยครับอันนี้คือเมื่อซื้อนะครับ แต่ถ้าเก็บ 0.1 มันจะเข้าไปในพอร์ตแค่ 99,900 นะครับหรือว่า100 บาทหักไป10 สตางค์ ถ้าเก็บ front 1% มันจะเข้าไปในพอร์ตแค่99 บาทนะครับถ้าเก็บ 1.5 มันจะเข้าไปในพอร์ตแค่ 98.5 นะครับถามว่า Impact ระยะยาวเป็นยังไง สมมติเราซื้อแล้วไม่ได้ขายเลยนะครับปล่อยให้เงินโตไปเช่นโตไปจนเราเกษียณเนี่ย นะครับสังเกตนะครับด้วยค่าธรรมเนียมตอนที่ซื้อที่ต่างกันเนี่ย มูลค่าเงินตอนปลายมันก็จะต่างกันนิดหน่อยเองครับ อย่างถ้าไม่เสียเลยเนี่ย 2,995,000 ถ้าเสีย 0.1 ก็หายไป 3,000 บาทนะครับถ้าเสีย 1% ก็หายไปประมาณสัก 30,000 นะครับจาก 2.9 ล้านนะครับเสีย 1.5 ก็หายไปประมาณสัก 40,000 กว่าจาก 2.9 ล้านก็คือน้อยมากถ้าเป็นImpact ระยะยาวนะครับดังนั้นค่าธรรมเนียมซื้อเนี่ยจะเก็บ 0.1 เก็บ 1 เก็บ 1.5 หรือ even เก็บ 2 เนี่ย ยิ่งในต่างประเทศหลายๆประเทศเนี่ยเก็บกัน 3% 4% นะครับ Front end Impact มันก็จะอยู่ที่ตรงนี้ครับว่าเงินจะเข้าไปในกองน้อยกว่าที่ควรจะเป็นระยะยาวก็อาจจะมีผลไม่เท่าไหร่ แต่มันจะมีผลกับคนที่ซื้อขายขายครับซื้อขายขายเพราะว่าการซื้อขายขายเนี่ยบางทีซื้อปุ๊บแล้วขึ้นนิดหน่อยก็อยากจะขายแล้วแล้วมาเจอค่าธรรมเนียม 1% เข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าต้องพยายามทำผลตอบแทนให้มันคุ้ม 1% ก่อน plus กำไรอีกถึงจะขายได้อย่างเงี้ยนั้นคนเก็งกำไรเนี่ยเขาก็จะไม่ชอบพวกกองที่ค่าธรรมเนียมแพงๆนะครับอันนี้คือ impact ของค่าธรรมเนียมพวก front พวกค่าที่เก็บตอนซื้อ นะครับแต่ว่าตัวที่เป็นประเด็นจริงๆคือค่าธรรมเนียมที่ชาร์จจากกองทุกวันนี่แหละครับเป็นตัวที่กินมูลค่าเงินได้มากที่สุดนะครับผมให้ดูกลไกแบบนี้ครับ ดูนะครับ สมมุตินะครับว่าเรากำลังไปซื้อกองทุนกองหนึ่งเนี่ยที่มี total expense ratio นะครับที่ 2% นะครับ total expense ratio ก็คือ management fee trustee นายทะเบียนเก็บรวมทั้งหมดแล้วปีหนึ่งชาร์จอยู่ 2% กลไกของมันเนี่ยมันกินมูลค่าของการลงทุนยังไงมันจะเป็นอย่างนี้ครับ สมมุตินะครับว่า NAV วันก่อนหน้าเนี่ยคือ10บาทนะ NAV วันก่อนหน้าคือ10บาท ในวันนี้เนี่ยปรากฏว่า พอร์ตลงทุนเนี่ยได้กำไรมา 1% นะครับเช่นเป็นพอร์ตหุ้นเนี่ยหุ้นโดยรวมขึ้น 1% เนี่ย NAV เนี่ยมันควรจะขึ้นไป 1% ด้วยก็คือขึ้นไป 0.1 สตางค์ NAV มันควรจะเป็น 10.1 นะครับ 10.1 อันนี้คือก่อนหักค่าธรรมเนียมก่อนหักค่าใช้จ่ายแต่เนื่องจากบลจ.เนี่ยมีหน้าที่ต้องหักค่าใช้จ่ายเพราะถือว่ามันเป็นรายได้ในการจัดการของเขาใช่ไหมครับอย่างกองที่มี total expense 2% เนี่ย คร่าวๆนะครับเขาก็จะเอา 2% ตั้งเนี่ยหารด้วย365ครับเพราะว่าอันนี้ผ่านมา1วัน คำว่าหาร365ก็คือพยายามจะแปลงไอ้ total expense เนี่ย per year ให้กลายเป็น per day ว่าต่อวันเนี่ยเท่าไหร่ นะครับอย่างในเคสนี้เนี่ยนะครับ ถ้าคิดออกมาแล้วเอา 2% หาร365เนี่ยเอาไปคูณกับ 0.10.1 เนี่ยมันจะต้องเก็บเข้ากระเป๋าบลจ.เนี่ย 0.0006 บาท นะครับดังนั้น เวลาจะประกาศ NAV จริงเนี่ยเราจะไม่เห็น 10.1 นะครับเพราะว่าสิ่งเราจะเห็นคือ 10.0994 คือมีการหักค่าใช้จ่ายออกไปแล้ว 0.0006 บาทอันนี้คือ1วันนะครับ1วันก็จะมีการหักเก็บค่าใช้จ่ายแบบนี้ สังเกตนะครับไอ้ค่า 10.1 นี้จะไม่มีใครได้เห็นนะครับลูกค้าหรือผู้ถือหน่วยจะเห็นค่านี้เลย นะครับดังนั้น คนก็จึงไม่รู้สึกว่าเอ๊ะฉันเสียค่าใช้จ่ายอะไรด้วยเหรอความจริงคือเสีย นะครับแล้วก็เสียทุกวันด้วยไม่ว่าจะกำไรไม่ว่าจะขาดทุนก็เสีย นะครับต่อให้ NAV ของกองเนี่ยลดลงเหลือจิ๋วเดียวนะครับ3บาท4บาทก็ยังเสียอัตราเนี้ยนะครับเพียงแต่ว่าก็จะตัวคูณมันก็จะเล็กลงใช่ไหมครับเพราะว่า NAV มันลดลงแล้ว นะครับระยะยาวๆเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงนี้สาหัสนะครับผมให้ดูนะครับ ลองดู ในเคสนี้นะครับสมมติว่าเริ่มลงทุน100,000 บาทแล้วผลตอบแทน ก่อนค่าใช้จ่ายนะครับผลก่อนค่าใช้จ่าย 12% ต่อปีที่ต้องใช้ก่อนก็เพื่อจะบอกว่า สมมุติว่าเราไปลงทุนในกองทุน5กองเนี่ย ทุกกองฝีมือเท่ากันหมดนะทุกกองฝีมือเท่ากันหมดก็คือว่า Fund Manager สามารถสร้างผลตอบแทนก่อนหักค่าใช้จ่ายได้ 12% นะทุกกองฝีมือเท่ากันหมด กองแรกนะครับ ลงไป100,000 บาทผ่านไป10ปีนะครับกองนี้เป็นกองการกุศลนะครับไม่เก็บค่า fee อะไรเลย total expense ratio เป็น0เนี่ยเงินจะโตเป็น 310,000 ครับ ถ้าเริ่มมีการเก็บค่า fee total expense 0.5 เนี่ยจะเหลือ 296,000 หายไปนิดหน่อยนะครับถ้าเก็บ 1% เนี่ยเหลือ 280,000 นะเริ่มหายไปมากขึ้นนะครับเก็บ 1.5 เหลือ 270,000 นะครับเก็บ 2 เหลือ 259,000 สังเกตนะครับทุกๆ step ที่ค่าธรรมเนียมเก็บมากขึ้นเนี่ยเงินจะเริ่มหายไปมากขึ้นนะครับส่วนต่าง10ปีเนี่ยก็เป็นหลักหมื่นบาทนะครับจากเงินลงทุน100,000 บาท10ปียังไม่ค่อยเห็นภาพหรอกครับลองผ่านไป20ปีครับ20ปีเนี่ยส่วนต่างมันจะเริ่มมากขึ้นนะครับลองดูกองนะครับ กองที่เก็บค่าธรรมเนียม 0.5 เนี่ยได้มา 880,000 นะกองที่เก็บค่าธรรมเนียม 1.5 ได้มา 730,000 นะครับเงินหายไป 150,000 นะครับ 150,000 หายไปไหนอยู่ในกระเป๋าบลจ.นะครับ ลองดู30ปีบ้างครับ กองที่เก็บ 0.5 เนี่ยได้มา 2,600,000 ครับ กองที่เก็บ 1.5 เนี่ยได้มา 1,900,000 หายไป 600,000 กว่าบาท เอามาหายไปไหนครับก็เก็บเป็นรายได้ของบลจ.อีกเช่นกัน นะครับอันนี้คือ impact ระยะยาวๆครับของ total expense ratio นะครับ ปกติแล้วทั่วไปเนี่ยกองทุนหุ้นประเภทที่เป็น active fund นะครับเน้นบริหารให้ชนะตลาดเนี่ยก็มักจะเก็บกันอยู่ประมาณ 1.5 นะครับ 1.5 1 กว่าๆถึง 1.5 บางกองอาจจะแพงกว่านี้นิดหน่อย ส่วนกองทุนประเภทกองทุนดัชนีนะครับเลียนแบบตลาดไม่ได้ใช้ฝีมือของ Fund Manager ก็มักจะเก็บอยู่แถวๆ 0.5 ถึง 1 นะก็คือเก็บน้อยกว่า นะครับประเด็นของตรงนี้แค่จะบอกว่า ค่าใช้จ่ายตัวนี้มีผลมากนะครับอย่ามองข้ามแต่ไม่ได้หมายความว่ากองที่เก็บค่าใช้จ่าย total expense สูงๆเนี่ยเราอย่าไปลง นะครับเพราะ สมมติฐานนี้มัน ยึด ฝีมือให้ทุกคนเท่ากันนะครับคือทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเก็บฟรีถูกเก็บฟรีแพงเนี่ยได้ผลตอบแทนก่อนหักค่าใช้จ่าย 12% เหมือนกันหมด แต่ในความเป็นจริงคืออาจจะมีบางกองนะครับอาจจะมีบางกองที่เก็บค่าธรรมเนียมเยอะก็จริง 1.5 แต่เขาสามารถทำผลตอบแทนก่อนหักค่าใช้จ่ายได้สูงกว่านี้นะครับมันก็อาจจะคุ้มก็ได้ นะครับดังนั้นก็เอาเป็น factor หนึ่งเท่านั้นในการดูแต่อย่ามองว่าโอ้มันต้องดูตัวนี้ตัวเดียวแล้วเลือกกอง นะครับในทางกลับกันนะครับมีกองจำนวนมากนะครับที่เก็บ management fee เก็บ total expense สูงๆ แต่ performance ต่ำกว่า index fund ก็มีนะครับต่ำกว่ากองทุนที่เลียนแบบดัชนีก็มี ดังนั้นอันนี้เราจึงต้องศึกษาให้มากๆนะครับเดี๋ยวพอลงแต่ละเรื่องเนี่ยผมจะพาเลือกพาเปรียบเทียบกองทุนให้เห็นว่าเราจะเลือกมันได้ยังไงนะครับ